นี่ก็เป็นรั้วที่อยู่ในเพลงชายแดนช่องเม็กคอยน้องที่ช่องเม็กพี่น้อง
คอยน้องที่ช่องเม็ก
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาอยู่รอค่ะ
เอื้อยมาฮอดแล้ว บ๊ายบาย
คิดฮอด
อีน้อยก็สิให้นะหันเห็นบายบาย
เนาะ พี่น้อง สบายดี FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้สิไปดัดเอื้อยวันเนาะไปหรือว่าไปรับอยู่นั่นเองเนาะพี่น้อง ไปรับอยู่ด่านช่องเม็กพี่น้องด่านวังเต่า
แม่น
ซึ่งเราสิขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปหาป้าเนาะ สิเอารถเก๋งป้าไปรับอยู่ที่ด่านช่องเม็กพี่น้อง
แม่น แม่นแม่น
ระยะทางจากบ้านไปหาช่องเม็กก็ประมาณ100กิโลพี่น้องเอ้ย ฮอด100กิโลพอดีฮอดเนาะมื้อนี้เราก็ลากสามไปเนาะ
แม่น ไปเรือนป้าลากสามไปมัน
ไปขี่ไปเรือนป้าไปขี่รถใหญ่อยู่พู้นเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะมันยากเอารถข้ามเลยเอารถข้ามคันเดียวนี่แหละ
ไปพี่น้องเราไปเจอกันอยู่เรือนป้าพู้นเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็มา ซื้อบักทุเรียนเนาะพี่น้องถ้าเอื้อยมาแต่ นครพนมฮอดอุบลเนาะ
ตอนนี้ทันได้ฮอด
เราก็มากินบักทุเรียนท่า
<laughs> เออ
มาซื้อบักทุเรียนให้ลุงกับป้ากินเนาะเรามัก
แม่น
ทุเรียนหมอนทองโลละ45,000กีบ จักบาทวะ
โลละ 100กว่าหรือว่าเกือบ200
หือ
100กว่า
ร้อยกว่า
เออ หมอนทอง
ผู้สาวปอกให้ แซ่บแซ่บ
อื้อหือ แม่นแม่น
เอาแบบไม่ที่ลูกเราบ่มัก
แบบใหม่บ่เอาแบบเละๆเนาะ
อ่ะ เอาให้ ลูกโตเดา เราบ่มัก
แม่ อีแม่ก็กินอยู่บ่ บ่มัก
อันนี้หน่อย
<laughs> แต่อีตน
เลื
อ่ะเบิ่ง
อกเบิ่งตัวเละๆให้ลุงก่อน
ซิมก่อน
เอาตัวเละให้ลูก้
โอ เนื้อมันงามมีติ
เราบ่มักดะ
ประมาณตัวกรอบ
เอามากิน
นี่ก็คือขัวข้ามแม่น้ำของไปทางฝั่งไทยเนาะ แต่ว่าเบื้องนั้นบ่แม่นฝั่งไทยพี่น้อง เป็นฝั่งลาวคือเก่าเนาะ เมืองโพนทอง เรากำลังสิไปพี่น้องค่ำแล้ว หม้องนี้ก็เป็นวัดภูสะเหลาเนาะ เห็นบ่พี่น้องวัดภูสะเหลา ກິນເຂົ້າໃນລົດເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
มาเด้อพี่น้องหิวข้าวแห้ง
<laughs> ພາກັນຫິວເຂົ້າ
เออ
ມາແຕ່ກິນໝາກທຸລຽນກໍຄ່ຳເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ
เป็นอะไร
ເອື້ອຍກຳລັງຊິມາຮອດຊ່ອງເມັກເນາະ
เลยไปหอดพร้อมกัน
ກຳລັງເດີນທາງໄປຊ່ອງເມັກພີ່ນ້ອງ ຈາກນີ້ໄປກໍປະມານ 60 ກິໂລ 70 ກິໂລພີ່ນ້ອງ
อีก
40 บ่
40
40 กิโลเนาะพี่น้อง <laughs>
ว่าเอาแล้วจะ เอา
ป้อนข้าว
มาว่าอยากเอาไปต้องเอา
วันเขาคนขับรถ
ป้อนข้าวคนขับรถเนาะพี่น้อง
วันเขาลูก
เอา
ป้าพอด หิวแห้ง
เอาค่ะ
เปล่าเนาะ
วันนั้นเราจะมานั่งเรือผักเนาะ ไปมาบอกตัวเดียวจะพากันหิวผักเลยนะ
แซ่บเรื่องเลยกินข้าวในรถ จับแจวไปนั่น
ตอนนี้เราก็มาฮอดด่านช่องเม็กหรือว่าด่านวังเต่าเนาะพี่น้อง ฮอดแล้ว พู้นเราสิไปลัดอยู่พู้น
คนไปบ่อนจอด
หม้องนี้เป็นหม้องปั๊มเอกสารเนาะพี่น้อง เบื้องพู้นเป็นเขตแดนอื้อในด่านช่องเม็ก บ่ได้มาหลายปีเอ้ยหลายปีหลายเดือนละ
เสาเนาะแต่ค่ะอันนี้คนนี่เนาะค่ะ
สาว
ก็สิบ่มีไผดอกเนาะ มีแต่เจ้าหน้าที่เพิ่นกันไว้ โอ้เขาบ่ให้ไผเข้าเลยเนาะ แถวนี้เขากันไว้เด้
เอาก็สิว่าแล้วเอาอีหยังแก
ไปบ่ไปผุนบ่มาไปบ่
บ่นี่จอดนี่ก่อน
โอ้ ไปพุ่นไปพุ่นเขาสิให้ไป
จนนี้ก็ได้ เด้ประเทศไทยเห็นแล้ว
สิไปใส่อ่ะ
สิให้ไป
ไผสิ
ไผ
โหดเราถามซื้อใส่ดอก
โอ้
บ่จอดอยู่นี่จอดนี่ก็ได้บ่ จอดนี่ได้บ่ค่ะ อือจอดนี่ก็ได้เอา
จอดนี้ก็ได้
ยังเลี้ยวเฮ้ย
แต่อย่าข้ามไปเฮ้ย ข้ามไปปะ
แต่คนใส่ความ
<laughs> อย่าเขาจับหัว <laughs> ข้ามไปให้เขาจับหัว <laughs> เด้แล่นเข้าไป
โอ้ย
เห็นอยู่บ่ ตอนนี้เราก็ขออนุญาตเพิ่นเข้ามาถ่ายรูปเนาะ ถ่ายวิดีโอในกล่องมึงหั้นนะเออถ่ายรูปในกล่องมึง ให้มันเห็นเบิดป้ายนี่
หนึ่งสอง
เห็นเบิดนี่ เห็นอยู่บ่
เห็นเห็น
ไปยืนอยู่พี้ติ ขาวอยู่บ่
แต่อันนี้มันบ่เห็นในโกโปรนี่
บ่เห็นบ่
เออ
เออก็อย่างนั้น มันเห็นเบิดเด้อ จั่งซี้เนาะ
เออหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
มึงสิถ่ายบ่
<laughs> เอา
ไม่สิถ่ายให้
ถ่ายดิ
ถ่ายให้น้อยๆนะ โอ้กล่องมึงไก่มึงก็ถ่ายเล่นวายติเออ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ให้มันเห็นด่านนำเนาะ
อืมเห็นมันเห็นได้
เออหนึ่งสองสาม
เอาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามตอนนี้เราก็ได้อันนี้เนาะเราขออนุญาตเพิ่นพี่น้อง นี่ก็เป็นรั้วที่อยู่ในเพลงชายแดนช่องเม็กคอยน้องที่ช่องเม็กพี่น้อง
ข่อยน้องที่ช่องเม <laughs> อืม
แบบด่านแถวนี้ก็เงียบเหงาเนาะ บ่มีไผ ถ่ายรูปให้แหน่ บาดหนึ่ง
ได้ได้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ได้บ่
อืม
อ่ะพอแล้ว พอแล้วเพิ่นสิหายเนาะเราขออนุญาต ตอนนี้เราก็อยู่ที่ด่านเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เพราะว่ายามมันค่ำมาแล้วผู้ที่ค่ำพุ่นแหละ3-6
ไทยลาวก็บ่ไกลเนาะนี่แหละพี่น้องไทยลาวเขาอยู่ฝั่งลาวเนาะตอนนี้
เออเออ
มีแต่รถสินค้าเพิ่นเนาะพี่น้องกลับไปกลับมาเนาะ
เคเค
ด่านที่เคยมาเนาะด่านช่องเม็กพี่น้องเอ้ย พู้นเบื้องนะ บ่มีคนดอกมีแต่เพิ่นมา สินค้าเพิ่นเนาะ สินค้าอนุญาตแต่สินค้าเข้าออก สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามันอยู่รอค่ะ
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นเคยเบิ่งช่องข้อยเนาะพี่น้องเพิ่นอยู่ช่องเม็กแม่นบ่
อยู่ช่องเมฆค่ะอยู่นี่ค่ะด่านช่องเมฆค่ะ
โอ้ มาส่งของ
มาส่งสินค้าค่ะส่งอยู่นี่ค่ะ
ให้ฝั่งลาว โอ้ครับผม
โดย
<laughs> โดย <laughs> ฝากไปติดตามหน่อยเด้อ
ค่ะ ไปกันเด้อบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย เอื้อยมาฮอดแล้ว เขาบ่ได้ปั๊มบัตรบ่ระวังรถ มาปั๊มอยู่ลาวบ่บัดนี้
เออขอบัตรอยู่แล้ว
เขาว่าจั่งใดเขาบ่ให้กักตัวบ่
โอ้ยอยู่ฟัง
แล้วแต่ฝั่งลาว โอ้ สรุปคือต้องได้กักตัวเนาะพี่น้อง กำลังอันนี้แหละ เอื้อยเพิ่นกักตัวอยู่ที่ศูนย์เพิ่นหั้นล่ะ โอ้รถเพิ่นคิงแวะ
ใช่ขิง
<laughs> รถอันนั้นพู้นรถจักรพู้น <laughs> ก็คือ บ่าวสุกก็ได้ซื้อตู้เนาะ ตู้งามบ่ งามบ่
300,000เออ500,000
500,000เลย แล้วก็ที่นอนนำแล้วก็เตียงนำ
เอาไว้นอกบ่เอา
ตัวใดมันสิอันนี้เนี่ย
เบิดซุอย่าง
เอาตัวใดมันสิเอากระเป๋าตัวนั้นพุ่น
ก็เอา เออ
ตัวใดเนี่ย
ອັນໂຕໃດ ໂຕໃດຊິເອົາເມືອ ໂຕໃดຊິເອົາໄປອັນນັ້ນຢູ່ນຳ
ເອົາແຕ່ກະເປົາລາກ ບໍ່
เขาก็เลี้ยงเขาเฮาอยู่ดอก
เลีย
ເອີ
ລ້ຽງສາມ ຄາບ
เอาบ่เอาห่อกาบกับอันอาหารกับมะเขือเทศ
ລ້ຽງເຂົ້າ ສາມ ຄາບ
ຂອງຝາກຈາກບ້ານຫໍ່ກາບ
ຫໍ່ກາບ
บ่ต้องแก้หรอกมัน
ອ້າຍເຊນ ເອີ ອ້າຍເຊນລາວ
ໂອ້
ອ້າຍເຊນລາວມາສົ່ງແລ້ວລາວກໍກັບເນາະ
ແລ້ວກໍກັບເລີຍບໍ່
กับอยู่นี่แล้วมันส่งกูหอดนี่ใจ
ສົ່ງຮອດໃສ
ใจวิ่นเขา
มีอันดีๆเด้อกระเป๋านี่เด้อ
ຮະ ເກງໃຈຫຍັງ
เด้อ
แต่ก็บ่ทันรถซ้ำ
นะ
บ่ทันรถเมื่อนครพนมนะ
ບໍ່ແນ່ ດອກ
ເອົາ ຊິເຮັດຈັ່ງໃດ ຂີ່ຫຍັງ
นั่งนะ
นอน
นะ
นอนข้างทางก่อน
บ่ใส่บ่เปลี่ยนซิมบ่น่ะ
ฮะ
บ่เปลี่ยนซิมเน็ตบ่ซิมโทรบ่
โอ้เฮาบ่ทันมีสิทธิ์
บ่ลงไปบ่มีสัญญาณเด้
อยากได้น้อยหั้นเด้เอาให้
ง่ายตั้งให้
บ่มี
ทำไมซิมนะ
ເອົາ ມຶງ ກໍຖອດອອກ ມຶງເອົາມາຈັກຫຼັງ ມຶງເອົາມາຈັກອັນ
ง่ายตั้งให้
ຊິ ມອັນດຽວ
มันบ่มีเน็ตได้เข้าไป
เออบ่มีอันเห็นนี่มันก่อยนี่
มึงมาอันเดียวบ่
ทะเบียนกับโทษเนี่ย
ข่อยลงทะเบียนให้แล้วก็ตั้งให้พร้อม
ເອົານຳ ກູກໍໄດ້
อันนี้เป็นที่3มื้อ
แล้วมึงมีบ่สุขโตพี่น้องเอ้ย
ບາຍ ຢູ່ ນີ້ເດີ້
ก็สิเจอ
<laughs>
วันนั้นสบายดีพี่น้องครับสบายดีเด้อ FC บ่สุข
ໄປ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ
บ๊ายบาย
ບາຍບາຍ
ຄິດຮອດ ເດີ້ ວ່າຊີ້
<laughs> ໄປ
คิดฮอดเด้อ
ອຸ້ຍ ຄິດຮອດເດີ້
โชคดีโชคดี
ໄປຫາຊິເມືອບ້ານເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງບັດນີ້
แล้วบัดนี้มาฮอดแต่ก็บ่ได้มา
ຮອດແດດກໍບໍ່ໄດ້ເມືອເນາະ ເພາະວ່າກັກໂຕຊ່ອຍກັນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກົດລະບຽບເພິ່ນ ດຽວເຂົ້າກ່ອນ
บ่นะเอ้ยตำอันนี้
ເອົາ ອີ ຫຍັງແມ່
โอ้
ໂອ້ ຈົນນ້ຳພອງ ໝຸ່ນ
ตำน้ำโพงมันนะมันม่นแต่ไหล
ເອີຍ ເມືອບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ເຊົ້າຈົນຄ່ຳເນາະ
อ่ะ
ເອົ້າ
แล้วเห็นมาหอดแต่เช้าหาใช่เนาะกระดกไปด้วย
ແບັດ ສຳຮອງ ເຂົ້າໄປ ຢູ່ໃສວະ ໃຜເຫັນແບັດສຳຮອງຂ້ອຍ
ย่านมึงบ่ได้เอามาแต่ในรถ
ໂອ້ ເອື້ອຍກໍຢູ່ເທິງ
ໃນລົດໃຊ່
ກໍຄືຕົວເມືອງປາກເຊໃນຍາມກາງຄືນເນາະພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຮອດປາກເຊຕອນນີ້ ກ້ອງສັ່ນ ກ້ອງສັ່ນ
แน่ว่า ว่าในข้าวฝนตกแห้งๆห้ามจุกเนี่ยเขาทุกบ่ได้เอามืออายุ
เออ
อยากได้นอนพักอยู่นี่เด้ออีกคืนหนึง
นี่คอยว่าคันเมื่อยก็นอนพักเป็นหยังล่ะ
เป็นยังเลย
บ่
บ่ จนดุหันแหละ
นอนอยู่เฮือนนะมันไข่ยังกูยังคืนนั่นมีน้อยกู
โอ้ยเขาก็บอกแล้วเขาว่าสิลงไปส่ง
เออหันแหละ อีน้อยก็สิให้นะหันเห็นบายบาย
เนาะ
อ่ะ ก็สิให้
บ่มีหมู่ซะ
นั่งผู้เดียวบาด
เออนั่งรอมึงหมู่คันบ่มีเขาก็ไปส่งเห็นมากันได
ติดไฟแดง
ได้
ไฟแดงซ้ำ
มาครับ
ສີ່ແຍກພີ່ນ້ອງ ກໍດີແຕ່ ວ່າມັນ ກິ
เฮาเพื่อนเฮามันสบายเลยแหละ
ນເຂົ້າລັດຖະບານ <laughs> 14 ມື້ ກິນເຂົ້າຟຣີເນາະ ໄດ້ອາຫານດີຢູ່ບໍ່ກິນ
เออ แต่ยังไข่อีกหรอก
5บาท
ຕອນນີ້ກໍຮອດບ້ານແລ້ວເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄ່ຳມືດ ຕື່ນຕາເນາະ
น้อย น้อยตัวนี้ก้อนนี้
ເຮົາກໍຊິຂົນຂອງຂ້າມອີກ ໂອ້ ຍາກເດ້ພີ່ນ້ອງ
แค่กระเป๋านี่ก้อนนี้นี่มันกระเป๋ามัด
ເພາະວ່າ ບ່າວສຸກຊື້ຕູ້ແລ້ວກໍທີ່ນອນແດ່ເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິມາຄ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກໍຊື້ໄດ້ເອົາລົດໄປລະ ສຳລັບເອື້ອຍກໍກັກໂຕຢູ່ສູນເພິ່ນເນາະ 14 ມື້ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນຕົກເດ້ນີ້
ฝนตก เพียงนำทาง
ຂົນຂອງກ່ອນດອກພີ່ນ້ອງບັດນີ້ ແຮ່ງ ລົດເນາະ
ถามมันจะได้กันอันแต่พวกไปจอบไป
ລຸງຂັບລົດມາສົ່ງພີ່ນ້ອງຢູ່ບ້ານ ເຮົາຊິເມືອແລ້ວບັດນີ້ ໂອເຄ ມໍເຕີໄຊແດ່ເຮົາ ວິດຢູ່ ເອົາຂອງຂ້າມເມືອກ່ອນກໍໄດ້ ລຸງຊິເມືອແລ້ວບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ 25 ກິໂລເນາະ ຈາກບ້ານລຸງມາບ້ານເຮົາ ເມືອແລ້ວ ໄປ ເຮົາເມືອບັດນີ້ແມ່ ຂົນຂອງລົງ.